เศร้าถนัดใจ นักร้องดัง เส้นเสียงตีบ หูตึง ร้องเพลงไม่ได้ บ้านโดนยึด ย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีก่อน วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หนังสือพิมพ์คมชัดลึกได้รายงานข่าวว่า กุศลกมลสิงห์ เส้นเสียงตีบ ร้องเพลงไม่ได้ กุศลกมลสิงห์ อดีตนักร้องดัง แนวเพลงรำวง ซึ่งสร้างชื่อจากเพลงรักกลางจันทร์
ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดุจวันเพ็ญสวยเด่นงามตา
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้มีชีวิตที่ลำบากเส้นเสียงตีบจนร้องเพลงไม่ได้ มีหนำซ้ำตาข้างขวาเริ่มมองไม่เห็น กุศลกมลสิงห์ในวัย เจ็ดสิบเก้า ปี นักร้องแนวเพลงรำวงแถวหน้าของเมืองไทย ได้เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงคมชัดลึก ถึงเรื่องที่ไม่สามารถร้องเพลงหาเลี้ยงตัวเองได้ว่าสุขภาพตอนนี้หูไม่ค่อยได้ยิน ตาขวามืดมองไม่ค่อยเห็น ต้องใส่แว่นตลอด โดนแสงไม่ได้ ต้องหยอดยากันไว้ตลอดชีวิตกินยาทุกวัน ตอนนี้เส้นเสียงมันก็ตีบ มันทับปลายประสาท ร้องเพลงไม่ได้แล้ว เพิ่งพูดได้ไม่นานนี้เอง ผมล้มหน้ากระแทกกับโต๊ะ ฟันหักหมดเลย เลือดออกเยอะ หมอบอกโชคยังดี เลือดไม่ขึ้นสมอง แต่ต้องฉีดยาเข้าที่ข้อ สำหรับการเดินเหินนั้น ถ้าทางเรียบๆก็ได้อยู่ แต่ขึ้นบันไดไม่ไหว แฟนก็เป็นอัมพฤกษ์ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไร มาอยู่กับลูกสาว เขาก็ไม่ค่อยมีรายได้อะไรมาก ที่มาอยู่เพราะพอเราร้องเพลงไม่ได้ รายได้ก็ไม่มี บ้านก็เลยโดนยึด ผู้สื่อข่าวถามถึงความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในวงการว่ามีหรือไม่ เพราะทุกวันนี้ก็เกิดสมาคมมูลนิธิต่างๆมากมาย กุศลกมลสิงห์บอกว่าก็มีเพื่อนพ้องในวงการแวะเวียนมาหาบ้าง ผมไม่ชอบโทรหาใคร คนที่ทราบข่าวเขารู้เขาก็มาเยี่ยม ก็มีมาจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย พนมนพพรลูกศิษย์เขาให้ภูพานเพชรปฐมพรเอาเงินมาให้บ้าง แล้วก็มีชมรมคนรักลูกทุ่งนำเงินมามอบให้ไว้ใช้จ่าย นอกนั้นผมก็ไม่ได้บอกใคร เราต้องไปหาหมอตลอด ค่ารถค่าราก็แพง ถ้าได้ไปอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลก็ดี แต่เราไม่มีรายได้ก็ให้คุณสัมพันธ์พัทลุง เขารู้จักนักข่าว ช่วยประสานกับสอนเทพสอนทอง ซึ่งตั้งมูลนิธิช่วยเหลือนักร้องครูเพลง เมื่อก่อนสมัยผมกำกับรายการลูกทุ่ง สามสมัย เขาเคยอยู่กับวงศักดิ์โกศลไปกับผมตลอด ก็อยากได้รับความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์ชีวิตของอดีตนักร้องชื่อดังก็ดีขึ้นโดยอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าความคืบหน้าจนถึงชีวิตปัจจุบันล่าสุดของกุศลกมลสิงห์ไว้ดังนี้ ชีวิตในบั้นปลาย กุศลกมลสิงห์เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ เริ่มจากมีปัญหาเรื่องสายตา หูฟังไม่ได้ยินไปข้างหนึ่ง ทำให้ร้องเพลงไม่สะดวก เพราะฟังเสียงดนตรีไม่ชัด ต่อมาท่านย้ายครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง โดยบุตรสาวไปซื้อบ้านอยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา สี่สิบ สิบห้า ซอยวัดลาดประดุก ตำบลบางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี อยู่อาศัยด้วยกันเจ็ดชีวิต โดยครอบครัวยังยึดอาชีพทำธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเปิดร้านขายของชำด้วย ทำให้ทุกชีวิตในครอบครัวยังพอดำรงชีพอยู่ได้อย่างไม่ฝืดเคืองนักแต่กุศลกมลสิงห์ณวันนี้ในวัย แปดสิบเก้า ปี ท่านชราภาพมากแล้ว ตามองเห็นภาพแค่เลือนลาง หูสองข้าง ฟังการสื่อสารไม่ได้ยิน ความจำท่านลบเลือน จนจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้แล้ว จากนักร้องทายาทราชาเพลงรำวงที่เคยโด่งดังในอดีต บัดนี้เหลือไว้เพียงแค่ความหลัง ท่านเป็นแค่ชายชราคนหนึ่งที่บุญกุศลและการดูแลสุขภาพอย่างดี ทำให้มีชีวิตยืนยาว ร่างกายที่เคยอ้วนล่ำบึกบึนกลับสู้ผอม จะลุกจะเดินเหิน ก็ต้องอาศัยลูกหลานช่วยประคับประคอง เป็นวงเวียนของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ มีเกิดแล้วต้องมีแก่ ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่ลูกหลานทุกคนก็มีความสุขที่ได้เลี้ยงดูท่านยามชรา และมีความภูมิใจที่เห็นคุณพ่อ คุณปู่ คุณตา มีอายุยืนนาน ให้ลูกหลานได้ชื่นใจ กุศลกมลสิงห์มีชื่อจริงว่าบุญเหลือผดุงศิลป์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่บ้านพักทหาร รพันเก้า หรือปัจจุบันก็คือ รหนึ่งพันสี่ รอ ถนนสุโขทัย เขตดุสิตกรุงเทพ คุณพ่อชื่อจ่าสิบเอกอิน เป็นทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ คุณแม่ชื่อช่วงผดุงศิลป์เขามีพี่น้องทั้งหมด ห้า คนด้วยกัน บุญเหลือผดุงศิลป์เป็นคนที่สอง จบการศึกษาจากโรงเรียนวัดสวัสดิ์วารีศรีมาราม หรือวัดแคสามเสน หลังจากจบชั้นป สี่ ชีวิตของเด็กชายบุญเหลือก็เริ่มหักเห เริ่มต้นจากปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณแม่ได้เสียชีวิตลง ต่อมาในปีเดียวกัน ปลายปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณพ่อก็เสียชีวิตอีก เขาจึงกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ตอนนั้นบุญเหลืออายุได้ สิบสาม ปี จึงไปอาศัยอยู่กับหลวงพี่วสันต์ผดุงศิลป์ซึ่งเป็นพี่ชายคนละแม่ที่วัดแคสามเสน หลวงพี่ส่งให้เรียนต่อที่โรงเรียนนันทนศึกษาราชวัฒน์จนจบชั้นม สาม เมื่อหลวงพี่วสันต์ลาสิกขาออกไป บุญเหลือก็ได้อาศัยใบบุญของหลวงปู่สวง ซึ่งท่านก็ได้เมตตาให้เขาบวชเป็นสามเณร หลังจากได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัยอยู่พักหนึ่ง ก็ลาสิกขาออกมาผจญทางโลกต่อ พออายุได้ สิบหก ปี ก็ไปเป็นกระเป๋ารถเมล์เหลือง วิ่งระหว่างสะพานหันสะพานแดง ทำอยู่สองปีก็ลาออกจากนั้นก็ได้เข้าทำงานที่กรมชลประทาน ซึ่งอยู่แถวสีย่าน บุญเหลือมีเพื่อนรักอยู่คนหนึ่ง สมัยที่เรียนอยู่โรงเรียนนันทศึกษา บ้านก็อยู่ใกล้ๆกัน ชื่อประสบศักดิ์พาทยโกศล ซึ่งต่อมาเพื่อนคนนี้ก็เป็นนักร้องชื่อดัง นามว่าศักดิ์โกศล ในตอนนั้นทั้งคู่ชอบร้องเพลงเหมือนกัน จึงชวนกันไปสมัครร้องเพลงประกวดตามงานวัดต่างๆ อยู่เป็นประจำ โดยประกวดแบบสนุกสนาน ไม่ได้หวังผลอะไรพออายุได้ ยี่สิบ ปีก็ถูกเกณฑ์ทหาร จับได้ใบแดงทอผลัดหนึ่ง ถูกส่งตัวเข้าสังกัดพันรอสอง กรมอากาศโยธิน ใกล้ๆสะพานแดง ที่นี่เองทำให้หนุ่มบุญเหลือมีโอกาสได้ร้องเพลงตามงานต่างๆมากขึ้น ทั้งงานในหน่วยทหารและร้องประกวดทั่วไป บุญเหลือเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่จนครบเกณฑ์เป็นเวลาหนึ่งปีแปดเดือน เมื่อปลดเกณฑ์ก็ออกไปเป็นพลเรือน ดิ้นรนต่อสู้กับชีวิตต่อไป ในปี สองพั พันห้าร้อย หนุ่มบุญเหลือผดุงศิลป์ได้เข้าทำงานที่กรมชลประทานอีกครั้งโดยทำอยู่แผนกแผนภาคการพิมพ์กองวิชาการเป็นงานเผยแพร่เขาต้องประจำอยู่หน่วยรถฉายภาพยนตร์ทำให้ชีวิตต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยครั้งเพื่อประชาสัมพันธ์และบรรยายบุญเหลือได้ทำหน้าที่บรรยายด้วยและร้องเพลงเพื่อเรียกคนให้มาชมภาพยนตร์ด้วยซึ่งในสมัยนั้นเพลงมนต์เมืองเหนือของสมยศทัศนพันธ์กำลังดังส่วนทูลทองใจก็กำลังเป็นนักร้องใหม่มีเพลงดังอยู่สามเพลงคือทุยหน้าทื่อกลิ่นปรางนางหมองและโปรดเถิดดวงใจบุญเหลือก็จะนำเพลงเหล่านี้มาร้องเรียกคนซึ่งก็ได้ผลเกินคาดไปฉายภาพยนตร์ที่ไหนคนก็ต้องขอให้ร้องเพลงเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกในขณะเดียวกันยามว่างเขาก็ยังมุ่งมั่นเดินสายประกวดร้องเพลงตามงานวัดต่างๆเพราะงานร้องเพลงได้อยู่ในสายเลือดเขาเสียแล้วเขาใช้ชื่อนักร้องในการประกวดว่าสอเสมาน้อยซึ่งเพื่อนตั้งให้โดยอิงมาจากนักมวยชื่อดังในสมัยนั้นคือเสมากล้าศึกด้วยเห็นว่าหุ่นป้อมๆเหมือนกันเวลาไปประกวดส่วนมากเขาจะไปร่วมประกวดกับเพื่อนรักสออมรศิลป์เกือบจะทุกงานสอเสมาน้อยประสบความสำเร็จสูงสุดในการร้องเพลงประกวดเมื่อได้รับรางวัลชนะเลิศงานแรกที่วัดอินบางขุนพรหมโดยได้รับถ้วยรางวัลสลักชื่อพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์และเงินสดจำนวนหนึ่งเขาปลาบปลื้มดีใจมากหลังจากนั้นก็ประกวดร้องเพลงล่ารางวัลไปเรื่อยจนได้รับถ้วยรางวัลมามากมายในปลายปี สองพันห้าร้อยสาม หลังจากทำงานมาได้ร่วมสามปีหน้าที่การงานเริ่มมั่นคงบุญเหลือก็ร่วมมือกับเพื่อนตั้งวงดนตรีชื่อโชเฟอร์แบนด์ขึ้นจากนั้นก็ได้ร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกในชีวิตจำนวนสองเพลงคือเพลงชนีไพรและนางในวรรณคดีแต่งโดยวัลลภชื่นใจชนเขาลงทุนทำแผ่นเสียงเองใช้ชื่อในการเป็นนักร้องครั้งแรกว่ารุ่งผดุงศิลป์แผ่นเสียงตราศรีสุริยาโดยแผ่นเพลงนางในวรรณคดีครูวัลลภชื่นใจชนได้แต่งเพลงมะเทิงร้องไห้ให้กรุงกาดินหรือครูนครถนอมทรัพย์ร้องประกบไว้อีกหน้าหนึ่งเพื่อจะได้ช่วยดึงให้ดังแต่ทั้งสองเพลงนี้ยังไม่ได้รับความนิยมในปี สองพันห้าร้อยสี่ มีอยู่วันหนึ่งเขาไปนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนที่หน้าวัดอัมพวันแถวราชวัตรพอดีวันนั้นทางวัดมีงานประจำปีและมีการประกวดร้องเพลงด้วยซึ่งคืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายเพื่อนที่เป็นโชเฟอร์ที่ชื่อส่วนสุขคำแอบส่งชื่อเขาให้ขึ้นร้องเพลงโชว์ก่อนถึงเวลาประกวดโดยส่งในนามสอเสมาน้อยพอถึงเวลาพิธีกรก็ประกาศเรียกชื่อเขาจึงจำเป็นต้องขึ้นร้องโชว์ในเพลงกระต่ายเต้นของครูเบนจามินซึ่งก็ให้บังเอิญว่าวันนั้นครูเบนจามินก็ได้มาเป็นกรรมการตัดสินในคืนนั้นด้วยท่านได้ฟังก็รู้สึกชอบใจเมื่อเขาลงจากเวทีครูเบนจามินที่กำลังยืนคุยอยู่กับบังเละข้างพระอุโบสถจึงได้เรียกเขาให้เข้าไปหาและถามว่าเสียงดีอย่างนี้ทำไมไม่ร้องประกวดล่ะเขาตอบว่าไม่กล้าครับครูเบนจามินจึงคะยั้นคะยออยู่พักหนึ่งให้เขาร้องประกวดเขาจึงตกลงการประกวดในคืนนั้นกองประกวดได้กำหนดให้ร้องเพลงของนักร้องดังแห่งยุคเพียงสามคนเท่านั้นคือชาญเย็นแขปรีชาบุญเกียรติและสมยศทัศนพันธ์เขาเลือกเพลงทูลหัวทูลเกล้าของชาญเย็นแขขึ้นร้องประกวดผลปรากฏว่าสอเสมาน้อยเป็นผู้ชนะเลิศครูเบนจามินเห็นว่าเด็กคนนี้มีแววน่าจะนำมาสร้างให้ดังแทนทูลทองใจได้เนื่องจากทูลทองใจ ที่ท่านสร้างมาก่อนหน้านั้นกำลังดังเป็นพลุแตกแต่ก็ไปอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์แล้วท่านจึงอยากสร้างนักร้องขึ้นมาทดแทนอีกสองวันต่อมาครูเบนจามินให้ชัยสิทธิ์บุญฟักหรือสวงสรสิทธิ์นักร้องในวงคนหนึ่งไปตามหนุ่มบุญเหลือให้มาพบที่สำนักงานเมื่อมาพบครูก็ถามเรื่องราวส่วนตัวว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนบุญเหลือก็เล่าให้ฟังว่าทำงานอยู่ชลประทานใกล้ๆนี้แหละและบอกว่าเคยร้องเพลงบันทึกเสียงมาแล้วสองเพลงครูเบนจามินบอกว่างั้นมาอยู่กับครูครูจะปั้นเองแล้วครูเบนจามินก็แต่งเพลงขอฝันให้ประเดิมบันทึกเสียงเป็นเพลงแรกและเปลี่ยนชื่อนักร้องให้เขาใหม่จากรุ่งพดุงศิลป์เป็นชนเทพประธานเนื่องจากตอนนั้นบุญเหลือยังทำงานอยู่ที่กรมชลประทาน โดยใช้แผ่นตราดอกบัวแดงซึ่งเป็นตราประจำวงของครูเบนจามินแต่เพลงนี้ก็ยังไม่ดังในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่ ครูเบนจามินก็ยังไม่ละความพยายามท่านแต่งเพลงแนวหวานให้เขาร้องอีกนั่นก็คือเพลงริษยาแต่คราวนี้ท่านขอเปลี่ยนชื่อนักร้องให้เขาใหม่อีกครั้งเป็นกุศลกมลสิงห์เจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์ว่าตอนไปบันทึกเสียงที่ห้องอัดเสียงกมลสุโกศลก็คิดกันว่าจะเอาชื่ออะไรดีครูก็ว่าชื่อกุศลนี่แหละเพราะเราเป็นคนใจบุญใจกุศลชอบซื้อเหล้าแจกให้เพื่อนๆ <laughs> ส่วนนามสกุลกมลสิงห์ก็มาจากคำว่าหัวใจสิงห์ใจใหญ่อะไรประมาณนั้นครูเบนจามินหวังจะปั้นให้เขาดังเหมือนทูลทองใจต่อมาจึงให้บันทึกแผ่นเสียงในเพลงรอยจูบซึ่งเป็นเพลงช้าแต่ก็ยังไม่ดังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้า ครูวันลบชื่นใจชนที่เคยแต่งเพลงให้เขาร้องครั้งแรกก็ได้ตามมาช่วยสนับสนุนด้วยท่านได้แต่งเพลงแม่สีไพรให้ร้องเป็นเพลงจังหวะรำวงปรากฏว่าเพลงนี้กุศลร้องได้ดีมากแฟนเพลงเริ่มรู้จักครูเบนจามินปรารภว่าหรือว่าดวงนักร้องคนนี้จะไปได้ดีกับเพลงแนวรำวงท่านจึงได้ประเดิมแต่งเพลงแนวรำวงให้เขาร้องเริ่มจากเพลงวาจาเศรษฐีเรซอนหาคู่
เรเรเรซอนเรซอนเรซอนเรเรเรซอนเรซอนเรซอน
ปรากฏว่าไปได้ดีทีเดียวท่านจึงบอกกับนักแต่งเพลงในวงดนตรีเบนจามินและสหายซึ่งตอนนั้นมีวันลบชื่นใจชนนิยมมารยาทการการุณวงศ์ว่ามาช่วยกันแต่งเพลงจังหวะรำวงป้อนให้กุศลกมลสิงห์กันหน่อยเพื่อเขาจะได้เป็นทายาทเพลงรำวงต่อจากผมจากนั้นไม่นานนิยมมารยาทได้แต่งเพลงให้เขาร้องสามเพลงมีเพลงรักกลางจันทร์ชายไร้คู่คนสวยจ๋าปรากฏว่าดังทั้งสามเพลงโดยเฉพาะเพลงรักกลางจันทร์เป็นเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับกุศลกมลสิงห์เป็นอย่างมากทำให้ชื่อกุศลกมลสิงห์เป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั้งประเทศตั้งแต่บัดนั้นต่อมาครูเบนจามินได้แต่งเพลงไข้ใจให้ร้องครูการการุณวงศ์ก็แต่งเพลงรอคู่รำเห็นใจเถิดน้องรำโต้รุ่งก็ยิ่งดังขึ้นไปอีกเขากลายเป็นทายาทราชาเพลงรำวงที่แท้จริงตั้งแต่บัดนั้นขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ
ดูสินั่นพระจันทร์สวยเด่น ดูดวันเพ็ญสวยเด่นงามตา เรเรเรซอนเรซอนเรซอนเรเรเรซอนเรซอนเรซอน